สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เด็กๆก็มาพบกับครูหนึ่งอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูหนึ่งมีตารางกิจวัตรประจำวันนะคะ มาให้เด็กๆได้ดูนะคะ เมื่อเด็กๆมาโรงเรียน เด็กๆก็จะได้ทำตามตารางกิจวัตรประจำวันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เชิญเด็กๆรับชมได้เลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ตารางกิจวัตรประจำวันของเราไปแล้วนะคะ และในวันนี้นะคะครูหนึ่งก็มีคำคล้องจองนะคะ มาฝากเด็กๆนะคะคำคล้องจองของใช้ประจำตัวนะคะ เด็กๆคะเดี๋ยวครูหนึ่งจะอ่านให้เด็กๆฟังก่อนนะคะหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะเดี๋ยวครูหนึ่งอ่านให้ฟังก่อนนะคะ ของใช้ของหนู ต้องดูให้ดี เก็บไว้เป็นที่ อย่าให้ปะปน แก้วน้ำแปรงฟัน อย่าให้สับสน วางไว้ชั้นบน เก็บไว้ให้ดี ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ มาอ่านตามคุณครูนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ของใช้ของหนู
ของใช้ของหนู
ต้องดูให้ดี
ต้องดูให้ดี
เก็บไว้เป็นที่
เก็บไว้เป็นที่
อย่าให้ปะปน
อย่าให้ปะปน
แก้วน้ำแปรงฟัน
แก้วน้ำแปรงฟัน
อย่าให้สับสน
อย่าให้สับสน
วางไว้ชั้นบน
วางไว้ชั้นบน
เก็บไว้ให้ดี
เก็บไว้ให้ดี
เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาพูดพร้อมกันดีไหมคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ
ของใช้ของหนู ต้องดูให้ดี เก็บไว้เป็นที่ อย่าให้ปะปน แก้วน้ำแปรงฟัน อย่าให้สับสน วางไว้ชั้นบน เก็บไว้ให้ดี
เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนคำคล้องจองด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้คุณหนึ่งขอไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ